สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรากลับมาพบกันนะคะอีกครั้งในเมนู เซเว่น <laughs> ในเมนูเซเว่นนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะเป็นวันหยุดที่หนึ่งนอกจากจะ work from home แล้วนะคะก็ได้มาเป็นวันหยุดวันสำคัญทางศาสนาทางพระพุทธศาสนาของเรานะคะวันนี้ก็เลยแบบ อยากทำบุญอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยบอกได้เลยว่ามีห้องพระขนาดใหญ่และมีหิ้งพระขนาดใหญ่มากนะคะ ซึ่งก็ บอกเลยว่าห้องพระบ้านปันศักดิ์สิทธิ์มาก <laughs> นะวันนี้ก็เลยบอกว่าอยากที่จะอยู่บ้านนะคะแล้วก็ทำบุญอยู่ที่บ้านนะคะทำบุญสวดมนต์อยู่ที่บ้าน แล้วก็เลยไปหาอาหารนะที่ เซเว่นนี่แหละมาทานกันนะคะซึ่งวันนี้ก็ลองเปลี่ยนสัญชาติกันบ้างนะคะเปลี่ยนสัญชาติมาเป็น เกาหลีกันบ้างนะคะสายเกาวันนี้เราจะไปสายเกากัน <laughs> นะคะต้องบอกอย่างนี้ว่าได้รับเสียงตอบรับนะคะจากตอนแรกนะที่รีวิว อาหารในเซเว่นไปในตอนแรกก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่านะซึ่งก็มีหลายคนชอบบอกว่าก็ดีแบบง่ายๆดีไม่ต้องไปหาซื้ออะไรไกลนะเวลาใครแบบเห็นรีวิวของปันแล้วเนี่ยก็อยากที่จะแบบว่าทานก็ออกไปใกล้ๆแค่นี้เองเซเว่นได้ทานแน่นอน นะง่ายๆเลยนะไม่ต้องไปเมนูอะไรมากมายที่ไหนเนาะ อ่ะวันนี้ก็เลยจะมารีวิวอันนี้ค่ะง่ายมากง่ายมาก เป็นมาม่าเกาหลี <laughs> เขาเรียกเป็นราเมงนะเป็นราเมงเกาหลีเขาบอกว่าอันเนี้ยอร่อยนะรสชาติเนี้ยเป็นกิมจิอ่ะกิมจิราเมงนะคะซึ่งก็โอ้โหเป็น Taste of Korea นะคะ Taste of Korea ยี่ห้อเนี้ย อ่านไม่ออกอะว่าคือยี่ห้ออะไรอะแต่ว่าหน้าตาอย่างเงี้ยแหละค่ะหน้าตาอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวจะมารีวิวไม่เคยทานบอกเลยว่าไม่เคยทานนะซึ่งก็อ๋อเขาเรียกว่ากิมจิราเมียนเนาะกิมจิราเมนเป็นราเมงกึ่งสำเร็จรูปรสกิมจินะคะตาโอโตกิ รู้แล้วตาโอโตกินะซึ่งจริงๆอ่ะเขาบอกว่าเป็นยี่ห้อเดียวกับอันนี้เลย นี่อันนี้ชีสราเมงซึ่งอันเนี้ยเป็นรส spicy ด้วยนะรส spicy ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยก็อร่อยสุดยอดเหมือนกันนะคะแต่วันนี้เรายังไม่รีวิวอันนี้นะ แค่บอกว่าหลานแนะนำมาว่าอร่อยมากนะก็เลย จิกของหลานมา <laughs> ไปจิกของหลานมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันวันหลังนะแต่วันนี้ที่เราจะ ทำการรีวิวกันในวันนี้ก็คืออันนี้ก่อนเลยนะคะเป็นกิมจิราเมงนะของโอโตกิเนี่ยแหละถ้วยแดงๆแบบนี้นะคะเตรียมน้ำร้อนมาแล้วด้วยนะคะแล้วก็ยังไม่พอนะไหนๆก็บอกว่าคิดถึงเกาหลีกันสุดๆแล้วใช่ไหมอยากไปเที่ยวเนาะเราก็เที่ยวทริป กินอาหารเกาหลีกันไปก่อนรอไปก่อนนะรอให้แบบสถานการณ์ COVID คลี่คลายนะคะประเทศมีการเปิดให้ ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปเที่ยวได้ตามปกติแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปกันไปทานกันที่ประเทศเกาหลีเลยแต่ว่าตอนนี้เราก็มาคิดถึงเกาหลีกันด้วย อาหารจากเซเว่นกันก่อนละกันนะนี่อีกอันนึงอะไร ต๊อกบกกี <laughs> ต๊อกบกกีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นราชันแห่งสตรีทฟู้ดของเกาหลีเลยเวลาที่ใครไปเกาหลีจะเห็นหน้าตาแบบเนี้ย นะอยู่ข้างทางสตรีทฟู้ดก็คืออาหารข้างทางนี่แหละนะก็อารมณ์แบบเหมือนประมาณแบบ อันนี้เขาบอกเป็นไส้กรอกไก่ด้วยนะไส้กรอกไก่แล้วก็ต๊อกบกกีนี่ไส้กรอกไก่ต๊อกบกกีชีสนะมีการเพิ่มต๊อกด้วยนี่สูตรใหม่นะของ Easy Taste ค่ะ นี่หน้าตาอย่างนี้จ้าตึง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  <laughs> หน้าตาอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาทานกันดูนะ ก็คือมีไส้กรอกไก่ใช่ไหมกับต๊อกบกกีนะต๊อกบกกีนะซึ่งต๊อกบกกีเขาบอกมันก็คือมันเหมือนกับแป้งอะนะแป้งข้าวเหนียวใช่ไหม ถ้าเกิดว่าปันผิดก็บอกมาแล้วกันนะคะเพราะว่าบอกตรงๆว่า เมนูนี้ไม่เคยทานแต่ รามยอนนะทานแต่อย่างอื่นอ่ะไม่เคยทานอันนี้แต่ว่าวันนี้อยากลองเพราะว่าเห็นว่าอยู่ในเซเว่นแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากไม่ได้แพงราคาไม่แพงเลยแหละทั้งสองเมนูนี้อ่ะงั้นก่อนที่น้ำมันจะแบบว่าไม่ร้อนมากไปกว่านี้แล้ว <laughs> เพราะว่าต้มมานานแล้วต้มมาได้สักพักนึงแล้วนะคะ
นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันนะนี่เปิดฝากันก่อนเลยฝาก็เปิดง่ายนะคะ นี่ แล้วเมื่อไหร่จะได้ทานนะเพราะว่าก็ต้องรอให้เขา ได้ที่ก่อนใช่ไหมอ่ะอันนี้เป็น เครื่องปรุงหน้าตาจะอย่างนี้ นะคะโอเค นั่นเดี๋ยวเราก็ทานป๊อกไปก่อน ป๊อกป๊อกไปก่อนนะคะนี่อ่ะ เทน้ำร้อนกันแล้วจะไม่ใส่น้ำร้อนเยอะนะคะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวรสชาติจะ จืดไป นะถ้าสมมติว่า มันเข้มข้นไปอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เราปิดไปก่อนนะเราปิดราเมงกิมจิไปก่อนนะคะเพื่อที่ว่า จะได้ ได้ที่แล้วเดี๋ยวจะได้ทานให้ดูกันนะคะเราก็ต้องอาศัยของแถวนี้ละค่ะ เฮ้มาปิดไปก่อนนะคะปิดไปก่อนนะน้องชีสราเมนช่วยกันนิดนึงนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมต๊อกกัน ต๊อกบ็อกกี้ชื่อก็น่ารักเนาะต๊อกบ็อกกี้ต๊อกบ็อกกี้ชีสนะคะมาลองดูกันนะ ว่า จะมีรสชาติ อร่อยมากน้อยแค่ไหนอ่ะต๊อกอันนี้ราเมงเหลือบหน่อยลูก นะคะเรามาดูอันนี้นะนี่ ทาน ลองทานต๊อกก่อนลองทานต๊อกบ็อกกี้ซึ่งเขาบอกมันก็คือแป้งอะไร อยู่ในซอสแดงนะ หอม หอมอ่ะ รสชาติมีความเหนียวนุ่ม มีความเหนียวนุ่มมาก แล้วก็ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกไก่นะ อันนี้ไส้กรอกไก่นะคะ นะ หอม หอมอร่อย ต้องบอกว่า คู่ควรกับแก่การทานมาก ก็ไม่เคยทานบอกตรงว่าไม่เคยทานต๊อกบกกี ไม่เคยทาน เพราะว่า รู้สึกว่ามันเป็นแป้งอะไรอย่างนี้เนาะ เลยแบบว่าไม่อยากจะนั่งทานแต่แป้งอย่างเดียวไงแต่ทีนี้มันก็มีแบบว่าเราสามารถใส่เนื้อสัตว์แบบอื่นได้อันนี้เขาใส่แบบเป็นไส้กรอกไก่มาเนาะแล้วก็มีความแบบ เป็นชีสเนื้อรสชีสอะไรแบบนี้ หอมมาก อร่อยอ่ะ นี่ถ้าสมมติว่า ไปซื้อแบบ ตามร้านที่เขาเหมือนกับเป็นร้านแบบขายอาหารเกาหลีจริงจังเลยนะ มาเป็นหม้อเลยอะ จะเป็นหม้อเลยคล้ายๆเหมือนเป็นซุปอยู่ในนั้นเลยอะซอสน้ำแดงจะแบบท่วมมากอะไรเงี้ย แล้วเวลาทานก็จะแบบว่าทานกันในหม้ออะไรอย่างนี้แล้วก็จะแบบ มีความ แบบ เข้มข้น มีความเข้าถึงความเป็นต๊อกบกกีของแท้เลยนะคะอันนั้น อร่อย นะ <laughs> วันนี้นะเราจะบอกว่า ก็นอกจาก2เมนูนี้แล้วอ่ะ มันก็ยังไปหาซื้ออย่างอื่นมาด้วยนะคะเพื่อที่จะ เพิ่ม สีสันในการทาน <laughs> ช่วงนี้ อาจจะแบบว่า พูดยากนิดนึงเพราะว่า มันเหนียวนุ่มไง <laughs> แป้งต๊อกบกกีเนี่ยเหนียวนุ่ม มาทานก็ เวลาพูดอ่ะก็ลำบาก <laughs> ไม่เหมือนเวลาที่ไปรีวิวเมนูอื่นที่อื่นอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ จะบอกว่าอันนี้ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ปันชอบมาก ปันตั้งใจที่จะเอามาทานกับราเมง นะไม่รู้เข้ากันหรือเปล่าแต่บ้านเราเนี่ย ชอบทานก๋วยเตี๋ยวกับหนังปลากรอบ นะหนังปลากรอบนะก็เลยลองซื้อมา ปันชอบเอาไว้ทานเล่นนะคะเวลาแบบอยู่ที่บ้านหรือว่าเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางไกลๆแบบหิวก็เอาไว้แบบรองท้องอยู่ในรถได้เลยนะจะบอกว่าอร่อยมากเป็นอีกหนึ่งเมนูในเซเว่นที่อร่อยมากนะซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นหนังปลาแซลมอนทอดรสไข่เค็มแหละทุกคน นะก็ ยี่ห้อนายประมงนะคะ แซลมอนเป็น crispy salmon skin salted egg นะคะ อร่อย อันจะบอกว่าอร่อยมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูในเซเว่น ที่ปันโปรดปรานมากนะคะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะรสชาติเขาจะแบบว่ามีความเป็นรสชาติแบบไข่เค็มอ่ะมันก็จะออกแบบมันๆรสชาติไข่เค็มนิดนึงซึ่งแบบว่าหลังๆนี่ก็จะมีหลายเมนู snack หลายอย่างนะคะที่เขาก็ออกรสชาติไข่เค็มรสไข่เค็มออกมาไม่ว่าจะเป็นแบบมันฝรั่งเอยนะหรือจะเป็นแบบอันเนี้ยหนังปลานะหรือไม่รู้อ่ะเยอะอ่ะที่บอกว่าออกรสชาติไข่เค็มมานะซึ่ง อร่อยบอกเลยว่ารสชาติรสไข่เค็มเนี่ยอร่อยนะมันก็จะมีความแบบ ความเค็มเนาะความเค็มนิดๆแล้วก็จะมีความมันๆนิดๆนะก็อร่อยดีนะคะ ซึ่งอันนี้แหละก็จะเป็นเมนูที่เดี๋ยวปันจะมาทานร่วมๆกันนะคะ ได้ที่หรือยังเนาะราเมงของปันเนี่ยขอแอบดูก่อนนะได้ที่หรือยัง <laughs> นี่โอ้เส้นยังแข็งอยู่เลย <laughs> มันก็ขออีกนิดนึงนะเราก็ทานต๊อกบกกีกันไปเรื่อยๆซึ่งอย่างที่บอกแหละจะบอกว่าเมนูในเซเว่นเนี่ยเขาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะหลากหลายให้เรารับประทานกันยิ่งช่วงนี้ที่เราแบบ work from home เนาะไม่ได้ออกไปที่ข้างนอกเท่าที่ควรนะคะเหงาๆไม่รู้ทำอะไรก็แบบอ่ะ สั่งอาหารเซเว่นทานก็เป็น Delivery ไปก็ได้อันนี้เส้นตอนนี้เส้นเริ่มอืดค่ะนี่ให้ดูหน้าตา เส้นเริ่มอืดเดี๋ยวใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง พอ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะ ก็สามารถที่จะเดินไปเซเว่นใกล้ๆบ้านเนาะแล้วเราก็ซื้อมาหาซื้ออาหารจากเซเว่นมาทานซึ่งก็มีเยอะแยะหลากหลายมากมายเลยเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่า เป็นเมนูจากเชฟด้วยอ่ะนะซึ่งกล่องก็จะดูแบบฮารุฮารานะสมกับที่เป็น เชฟเป็นคนคิดค้นเมนูนั้นเดี๋ยววันหลังค่อยไปเอาเมนูจากเชฟนะคะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันได้ดูกันนะว่ามีความอร่อยยังไงแล้วก็มีเมนูไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวลองชิมไส้กรอกไก่อีกสักชิ้นนึงนะคะ <laughs> อร่อย อร่อย ถึงก็พูดไม่ออกเลย เพราะว่า มันอร่อย มันอร่อยจริงๆนะ น้ำซอสเขาแบบมันพอดีเป๊ะอะทุกอย่างพอดีเป๊ะอะ แล้วก็ไม่เผ็ดด้วยเด็กๆก็สามารถทานได้นะเมนูเนี้ย อ่ะ ทานชาเขียวอีกสักคำหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเริ่มทานราเมงกันละน่าจะได้ที่แล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะ โอเค หน้าตาดีงาม แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ ของเครื่องปรุงอันนี้ค่ะ ถ้าบอกว่าเป็น เครื่องปรุงรสกิมจินะคะ ใส่หมดเลย ใส่หมดเลยแล้วกันนะ มันก็จะเป็นผงหน้าตาอย่างนี้ค่ะให้ดู นี่เป็นผงสีแดงๆหน้าตาอย่างนี้เลย เป็นไงเป็นไง มาทีนี้ คนละคนละ ซึ่งจริงๆนะปันบอกตรงนะว่าจริงๆแล้วด้วยความที่ปันพยายามที่จะต้องควบคุมเรื่องของน้ำหนักนะส่วนใหญ่อะถามว่าปันจะ หลีกเลี่ยงพยายามหลีกเลี่ยงเมนูที่เป็นแป้งนะแต่ว่าโอเคเพื่อเพื่อนๆแล้วเนี่ยปันก็มารีวิวยอมมารีวิว นะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ต๊อกบกกีให้กับเพื่อนๆได้ทานกันได้ชมกันเนาะเผื่อมันจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียไงสำหรับหลายๆคนว่ามื้อนี้ฉันไม่รู้จะทานอะไรดีก็ลองดูนะคะเมนูราเมงกิมจิ ลองทานดูนะคะอันนี้ อร่อย อร่อยดี <laughs> ไม่รู้ใครเป็นเหมือนปันหรือเปล่าเวลาทานบะหมี่เวลาทานก๋วยเตี๋ยวหรือทานเมนูเส้นเนี่ยจะชอบพันกับช้อน <laughs> ทุกคนค่ะ อร่อยค่ะ มันมีอีกแบบนึงด้วยนะ แบบที่เป็นถ้วยสีดำอ่ะ บอกอันนั้นเผ็ดมาก ซึ่งแฟนเป็นคนที่ไม่ทานเผ็ดมาก นะ ก็เลยไม่กล้าเอาเมนูนั้นมา ไม่ได้กล้าเอาถ้วยนั้นมา ก็เลยเอาแบบถ้วยสีแดงนะถ้วยสีดำจะเผ็ดมากกว่านี้อีกนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานเผ็ดมากๆก็ต้องไม่พลาดนะที่จะลองถ้วยสีดำอันนั้น เมนูง่ายๆอ่ะที่อร่อยอ่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่อร่อย นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง เราก็สามารถที่จะหาซื้อได้เซเว่นไส้กรอกไก่ค่ะ หนังปลาแซลมอน เพิ่มรสชาติ ให้กับอาหารมื้อนี้นะคะ เอาด้านนี้แล้วกันนะ จะได้เห็น นี่เลย หนังปลาแซลมอน สุดโปรดของปัน ทานเล่นได้ ทานกับอาหารก็ดี อร่อย ไม่อ้วนตอนนี้ จะไปอ้วนตอนไหนเนาะ บังน้องชาเขียวอยู่ อร่อยมาก ผงไข่เค็มอ่ะ เยอะทีเดียว เวลาทานก็จะติดมือหน่อย <laughs> เดี๋ยวเวลาทานในรถก็จะร่วงเต็มเลย แต่ก็จะพยายามให้อยู่ในบนตักตัวเองไง เวลาลงจากรถปุ๊บก็ไปปัดออกอะไรประมาณนี้นะ เพื่อไม่ให้เปื้อนรถ นะคะ อีกคำนะ จริงๆถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะเพิ่มรสชาติด้วยการแบบใส่ผักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็สามารถที่จะใส่ผักได้ หรือใครที่แบบว่าอยากที่จะเอาไปต้มเนาะ ไปต้มใส่หม้อ ใส่ผักใส่หมูใส่อย่างอื่นอะไรเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ ลองประยุกต์ดูนะ แต่พอดีว่าวันนี้ปันอยากที่จะให้ทุกคนได้เห็นชามแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปต้มในหม้อนะคะ
หม้อ
แล้วก็ จะให้ดูว่าเราสามารถที่จะประยุกต์นะคะ เอา ของต่างๆเนี่ยมาทานรวมกันได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ อย่างณตอนนี้ปันก็เอาราเมงกิมจินะคะ แล้วก็ต๊อกบกกี สายเกานะคะ มาทานด้วยกันนะคะ หน้าตาน่ารักเนอะซองเนอะดูสิ แม่มีไก่ซะด้วย น่ารักเชียว น่ารักดีอ่ะ แก่งทำอะไรร้องเพลง <laughs> หรือขันร้องเพลงเนาะ <laughs> นะแล้วก็ไปยุกเอาหนังปลานะคะมาทานร่วมกันนะหนังปลาแซลมอนกรอบนะคะรสไข่เค็มมาทานร่วมกันก็มันก็โอเคไงมาแล้วแต่ความคิดของใครนะว่าจะเอาอะไรมา mix and match กับอะไรนะคะเพื่อให้เมนู อาหารในมื้อนั้นมีความอร่อยมีรสชาติตามที่ตัวเองต้องการตามที่ตัวเองถูกใจเลยนะคะแล้วแต่เลยนะคะ เพียงแต่เมนูทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อได้ในเซเว่น ง่ายๆเลยน้ำก็อร่อยมากแล้วกิมจิ ปกติเวลาทานอาหารเกาหลีหรือแม้แต่ญี่ปุ่นเนี่ยกิมจินี่สุดยอดนะ เป็นเครื่องเคียงที่สุดยอดมากอ่ะ อร่อยทีเดียว อร่อยมากไม่น่าเชื่อ อ่ะ ทีนี้ปาจะบอกงี้ว่าสมมตินะใครที่แบบว่ากลัวว่า โหยกินมื้อนี้แล้วรู้สึกผิดจังเลยอ่ะเพราะมีแต่แป้งมีแต่กับ อาหารดูสิเมนูชาเขียวน้ำชงอะไรประมาณนี้นะ รู้สึกผิดกับตัวเองโอ้ยแล้วก็แบบบางคนอาจจะเป็นมีปัญหาเรื่องระบบการขับถ่ายอะไรประมาณนี้นะหลังๆนะปันก็เริ่มเป็นอ่ะบอกตรงๆเริ่มเป็นกับเขาบ้างเพราะอะไรรู้ไหมคือปกติจะเป็นคนที่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเลยนะแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ด้วยความที่เรา work from home ไง แล้วเราก็เลยทำให้เหมือนกับ เราถ่ายไม่เป็นเวลา นะถ่ายไม่เป็นเวลา บางวันก็ถ่ายเวลานี้บางอีกวันนึงก็ถ่ายเวลาอื่นอะไรเงี้ยจนร่างกายมันปรับตัวเองไม่ได้อะจากที่เคยถ่ายตอนประมาณแบบ เช้าๆ6 โมงอะไรเงี้ยเวลาไปทำงานอะไรเงี้ย มันก็ไม่ออกแล้วอะ <laughs> เห็นไหม ใครเคยเป็นบ้างระบบขับถ่ายเริ่มแปรปรวนนะคะก็เลยแบบเริ่มไม่ถ่ายเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีตัวช่วยค่ะ ปันก็เลยไปเอาบอกไฟเบอร์มาทานนะคะจริงๆปันทานไฟเบอร์หลายยี่ห้อนะคะแต่วันนี้ปันเอาไฟเบอร์ยี่ห้อนี้มายี่ห้อนุย นี่เขาอ่านว่านุยไหมอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดปันอ่านผิดก็ขออภัยนะ <laughs> จริงๆทีแรกปันจะอ่านว่านุยด้วยซ้ำ <laughs> แต่คงนุยอ่ะมากกว่านะ แล้วเขาก็บอกเป็นไฟเบอร์รี่นะเป็นไฟเบอร์รี่เป็น high นี่ high fiber ใยอาหารสูงไม่ใยอาหาร 12,000 มิลลิกรัมต่อซองกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งอันเนี้ยก็เป็น รส mix berry นะคะ น่าทานอ่ะ ยังไม่เคยทานนะ บอกตรงๆว่ายังไม่เคยทานเพราะก่อนหน้านี้ทานของยี่ห้ออื่นอยู่ นะคะ แล้วก็เวลาทานนี่ก็ โอ้โห ดีค่ะถ่ายคล่องดีนะคะก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะสำหรับการที่ ใครที่ขับถ่ายลำบากนิดนึงนะคะก็สามารถที่จะเป็นตัวช่วยที่ดีในการที่จะขับถ่ายแต่ข้อเตือนนิดนึงนะว่า เวลาทานไฟเบอร์อะไรพวกนี้ ควรจะอยู่บ้านนะ <laughs> เพราะว่ามันหลังจากนั้นน่ะ แล้วแต่ร่างกายของคนด้วยนะว่า ทาน น้องไฟเบอร์เข้าไปแล้วเนี่ย และร่างกายแต่ละคนน่ะจะมีปฏิกิริยาในการตอบสนองมากน้อยแค่ไหนบางคนตอบสนองเร็วก็อาจจะไม่กี่ชั่วโมงก็ถ่ายเลยแต่บางคนก็อาจจะนานนิดนึงใช้เวลานิดนึงเพราะว่าอาจจะแบบว่า ขับถ่ายยากมาหรือว่าท้องผูกมาเป็นเวลาหลายวันมากเลยเพราะฉะนั้น เริ่มให้เวลาเขาในการทำงานนิดนึงนะก็อาจจะแบบว่า สมมติทานเช้าก็อาจจะไปถ่ายเย็นหรือทานเย็นก็อาจจะไปถ่ายเช้าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วแต่ว่าจะบอกว่าเวลาที่เขาถ่ายออกแล้วเนี่ยเขาจะคล่องตัวนิดนึง <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเลือกวันที่อยู่ที่บ้านนะคะอย่าเดินทางไปไหนเพราะไม่งั้นคุณอาจจะไม่ทันก็ได้
เตือนจากปันนะ
นะคะด้วยความหวังดี <laughs> นะด้วยความหวังดีสำหรับหลายๆคนนะคะที่ มีอาการท้องผูกนะคะหรือว่าขับถ่ายลำบากนิดนึงนะคะ เหมือนปันในช่วงนี้ต้องบอกว่าเหมือนปันในช่วงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ปันท้องถ่ายดีมากมาตลอดนะคะก็ลองดูนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะนำไฟเบอร์นะคะมาช่วยในเรื่องของการระบบขับถ่ายได้นะคะ เอาละทั้งหมดนี้จะบอกว่าสามารถหาซื้อได้ใน 7-Eleven นะคะยังไม่ได้ไปเป็น หุ้นส่วนนะ แต่เดี๋ยวอีกหน่อยว่าจะเป็นแล้วล่ะ <laughs> นะเมื่อไหร่จะเปิดขายหุ้นคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อหุ้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองพูด เชียร์เซเว่นนี่เหมือนประมาณแบบว่า เป็นเจ้าของเองแล้วแล้วจะบอกว่าทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเดินไปที่เซเว่นก็สามารถที่จะสั่ง Delivery ได้นะคะก็คือสั่งในแอปเซเว่นนี่แหละนะแอปเซเว่นแล้วก็บอกว่าสามารถที่จะเลือก เมนูต่างๆนะคะที่จะ มีอยู่ในนั้นอะทุกอย่างอะเอาว่าอาหารการกินเครื่องสำอางเอ่ยนะคะโลชั่นทาผิวนะหรือแม้แต่น้ำแบบนี้เราก็สามารถสั่งได้นะก็มีการแบบ สั่งแบบระดับความหวานได้ด้วยปันลองแล้ว นะสามารถสั่งระดับความหวานได้ด้วยแต่ต้องแอบบอกนิดนึงนะด้วยความที่ช่วงนี้คนก็สั่งของ Delivery จากเซเว่นเยอะมากนะคะก็อาจจะใช้เวลาในการรอนานนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะสั่ง ก็ต้องรอนิดนึงนะอย่า แบบเหมือนประมาณว่าเฮ้ยฉันอยากกินตอนเนี้ยต้องให้ได้ตอนเนี้ยก็อาจจะ ไม่ได้นะก็วันนั้นปันรอไปประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงมั้ง นะคะถึงกว่าที่จะได้ ของมาทานกันนะก็สั่งไปหลายอย่างทีเดียวนะคะแต่น้องเขาก็น่ารักนะเขาก็เอามาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะก็ดีไปอย่างนะคะก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะโอเค งั้นเดี๋ยวปันขอไปทานจัดการกับอาหารต่างๆเหล่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยตบท้ายด้วยไฟเบอร์นะคะแล้วครั้งหน้านะค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะใน คลิปถัดไปว่าปันจะเอาอะไรมารีวิวหรือว่าจะไปที่ ร้านไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวจะพาไปจะบอกว่าเร็วๆนี้แหละจะพาไปที่นอกสถานที่บ้างละไปที่ร้านกันบ้างแล้วนะคะว่าตอนนี้ร้านแต่ละร้านเขาก็สามารถที่จะเข้าไปนั่งทานได้แล้วนะถึงแม้ว่าบางจังหวัดเนี่ยยังไม่สามารถที่จะนั่งทานได้แบบเหมือน 100% ในร้านไม่สามารถนั่งทานในร้านได้ 100% นะแต่ก็สามารถที่จะนั่งทานได้บ้างแล้วล่ะนะคะก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีเนาะที่เราก็จะได้แบบ คลายเครียด <laughs> ไม่อุดอู้อยู่ในบ้านไม่เหงาไม่ซึมเศร้าอะไรประมาณนี้นะคะได้ออกไปนอกบ้านบ้างแต่ต้องบอกเนาะว่าการออกไปนอกบ้านต้องระวังตัวให้ดีนะคะด้วยความห่วงใยจากปานนะก็คือทุกคนจะต้องแบบว่าป้องกันตัวเองในเรื่องของไวรัส COVID -19 อย่างดีนะคะแน่นอนว่าต้องใส่แมสนะแล้วก็หมั่นล้างมือพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้เลยนะคะสัมผัสกับสิ่งสัมผัสอะไรก็แล้วแต่ฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นเลยฉีดพ่นเลยนะคะก็ช่วยได้ดีระดับหนึ่ง
ตอนนี้
นะ
แล้วก็
ขอเวลาไปจัดการกับอาหารเหล่านี้ก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ